สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนเอ่อสิงหาคมนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ลัคนาราศีแรกเลยนะคะ ราศีแรกเนาะนะคะ เดี๋ยวจะดูดวงเอ่อดวงอีแปะหรือดวงไทยไปประกอบด้วยนะคะ กับการจับไพ่ยิปซีประกอบกันไปนะลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศีตุลจ้ะนะจ๊ะ ลัคนาราศีตุลนะคะ ก็คงคุ้นชินอยู่แล้วกับดาวมฤตยูซึ่งทับอยู่ในภพปัตตนินะคะ แต่โชคดีตรงไหนคะ โชคดีตรงที่ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวพุธดาวศุกร์มันจะมากองรวมกันนะคะ จากเดือนที่แล้วนะคะกรกฎาคมนะคะ ก็จะมีพุธ กับอาทิตย์อยู่ที่ สุภะนะคะ แล้วก็เขาจะลงมาอยู่ที่ ภพกรรมะนะคะกรรมะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเป็นลาภะเนาะโอเคค่ะนะคะมาค่ะนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นเนาะหนึ่งสองตนุกดุมพะสัชชะพันธุ บุตตะ อริ ปัตตนิมรณะ สุภกรรมะลาภะ ไพ่ใบแรกค่ะนะคะชาวราศีตุลบอกได้เลยนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงทายนะคะ ตรงๆเลยค่ะนะคะ เป็นราศีที่แบบพิเศษมากเลยนะคะ จริงๆแล้วดวงดีตั้งแต่กรกฎาแล้วนะคะ จะได้แบบเงินกู้แบบฟุกๆ ใครที่ติดบูโรนะคะ จู่ๆก็จะได้เงินนะคะ จู่ๆก็จะได้แก้ปัญหาเครดิตบูโรของตนเองนะคะ มีอะไรเข้ามาทำให้แบบหัวใจชุ่มชื่นนะคะ การเงินการทองตัวเองตกโชคตกลาภนะคะ แสดงว่าโชคลาภนั้นมาจากตนเองค่ะนะคะ ไม่ต้องไปหาคนอื่นเลยนะคะ กระดุมพระนะคะได้สองไม้เท้าจ้ะลางสังหรณ์แม่นยำมากค่ะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลค่ะนะคะ เพื่อนฝูงบริวารนะคะให้โชคให้ลาภค่ะนะคะ เพื่อนมาจากการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นอยู่บ้านเฉยๆได้ไหมไม่ได้นะคะ โควิดเขาไม่ให้ออกจากบ้านออนไลน์เลยจ้ะเดี๋ยวจ้ะมี Wi-Fi ใช่ไหม มีสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหมคะ พยายามติดต่อสื่อสารไปเลยนะคะ ว่ากับใครอะไรยังไงนะคะตนุกดุมบ้านเสชะพันธุแต่ที่บ้านนะคะ ที่บ้านอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างนะคะห้าดาบก็ได้แก่สุขภาพของผู้ใหญ่นะคะ พันธุนะคะ บุตตาบุตตางานดีงานเด่นค่ะนะคะ บุตตาหมายถึงกิจการงานใหม่ๆหมายถึงลูกด้วยนะคะ บอกได้เลยค่ะหน้าที่การงานของชาวราศีตุลนะคะ ในลักษณะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ อลิก็คือสุขภาพของเด็กๆคนในบ้านนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะจะกลับเข้ามาสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ บอกได้เลยค่ะเป็นเอ่อเดือนที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีตุลอีกราศีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูในราศีจักรจ้ะราศีจักรนะคะ ก็นะคะดาวเจ็ดนะคะก็คือดาวเสาร์นะคะ ก็ยังอยู่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ที่ราศีกุมค่ะนะคะ ซึ่งเป็นภพบุตตะเนาะนะคะพฤหัสก็มาช่วยจ้ะนะจ๊ะก็ได้จตุสดัย นะคะในดวงชะตานะคะสามหกเก้าพระเกศก็ไปอยู่ภพลาภะลาภผลความสำเร็จนะจ๊ะบอกได้เลยค่ะนะคะรวยแล้วรวยอีกค่ะถูกแล้วถูกอีกนะคะการเงินการทองดีเด่นมากๆเลยสำหรับลัคนาราศีตุลค่ะนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe แม่ฟ้าด้วยค่ะนะคะใครอยากจะดูส่วนตัวนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า นะคะ masterfah หกห้าเก้า ค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกชีวิตค่ะนะคะเราเป็นเพื่อนกันนะคะหาเพื่อนคุยหาที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะแม่ฟ้าจบปริญญาโทบริหารงานยุติธรรมนะคะป.ตรีก็นิเทศศาสตร์ค่ะนะคะแล้วก็มี skill นะคะในเรื่องของการนักแก้ปัญหานะคะทุกๆด้านค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรค่ะมีอะไรทักมาค่ะนะคะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ YouTube ค่ะนะคะต้องการผู้ติดตามสัก สองหมื่น คนนะขอแค่นั้นค่ะสวัสดีค่ะ